สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีย้ำว่าเป็นแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี นะคะ ให้กับสมาชิกได้ไปต่อยอดกันค่ะสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมก็ทักแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปฟรีไม่มีค่าบริการนะคะ ห้องลอตโต้ วี ไอ พี สูตรก็คือร้อยบนบวกสิบบนเล่นรูดล่างก็คือกดล่าง สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำนะคะ ทุนจะอยู่ที่ที่เจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ตัวนะคะ นี่คือตัดเลขซ้ำแล้วนะ ถ้าไม่ตัดเลขซ้ำทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตัวนะคะข้อดีของรูดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะเราก็จะได้นะคะ แต่จากที่เช็คมายังไม่มีเบิ้ลเลย ล่างไม่มีเบิ้ลออกมาเลยนะคะ เราก็ไม่เป็นไรเราก็ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสูตรเราเข้าเราเข้าสูตรเราเข้าเนี่ยเราก็ได้เลยเนาะเข้าตั้งแต่รอบที่ สามสิบสี่ จนถึงรอบที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม รอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะคะเข้า แปด รอบแล้วนะคะ เข้า แปด รอบแล้วเข้ายาวๆและแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วเนาะ ก็แอดมาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย ถ้าแอดมีคลิปใหม่ก็ก็จะแจ้งเตือนให้สมาชิกนะได้มาดูกันนะคะ ก็ ก็มาดูกันเลย ลุยกันเลยนะคะ เข้ายาวๆเลยสำหรับคนที่มีโปรแกรมเอาตรงนี้ไปลงทุนนะ รอบที่ สี่สิบสอง เอา เจ็ด แปด เก้า ไปเล่นรูดล่าง กด สิบเก้า ประตูตัดเลขสาม แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ลองเอาไปจดลงในสมุดดูนะร้อยบนบวกสิบบนอ่าสมมุติเอารอบที่ สี่สิบ เนาะก็จะเอารอบที่ สามสิบเก้า มาคำนวณร้อยบนก็คือศูนย์บวกสิบบนนะคะสิบบนก็คือสอง ศูนย์บวกสองได้สองนะเพิ่มให้ได้สามจำนวนมีสองมีสามมีสี่เอาไปเล่นรูดล่าง กดล่าง สิบเก้า ประตูตัดเลขสามรอบที่ สี่สิบ ออก แปด ห้า สาม สี่ ห้า นะคะ ล่างออกได้มีมีสี่นะคะสี่เข้าต่อไปรอบที่ สี่สิบเอ็ดรอบที่ สี่สิบ มาคำนวณร้อยบนก็คือแปดบวกสิบบนก็คือห้า แปดบวกห้าได้ได้สิบสามเอาแค่หลักหน่วยก็คือสามมานับเพิ่มให้ได้สามจำนวนมีสามมีสี่มีห้ารอบที่ สี่สิบเอ็ด ออก สี่ สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะคะห้าเข้านะต่อไปรอบที่ สี่สิบสองเอารอบที่ สี่สิบเอ็ด มาคำนวณร้อยบนก็คือสี่บวกสิบบนก็คือสาม สี่บวกสามได้เจ็ดนะเพิ่มไม่ได้สามจำนวนมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเอาไปเล่นรูดล่างกด สิบเก้า ประตูตัดเลขสามนะคะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัวสุ่มตัดเอาอีกหนึ่งตัวเหลือ ห้าสิบ ตัวนะคะยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ ลบต้นทุนเรา ห้าสิบ กำไรคือ สี่สิบ บาทเลยนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ